อ่ะก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะ คลิปนี้พี่น้องมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้นาแปลงนี้แหละไอ้นาของผมไอ้ ไอ้แปลงนี้นี่สามไร่กว่าพี่น้อง สามไร่สามงาน ก็ เกือบสี่ไร่นั่นแหละพี่น้องเกือบสี่ไร่ อืมก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามัน ว่ามันสิได้หลายปานใด เออแปลงนี้นี่ ไอ้ที่ผมไอ้ลงคลิปให้พี่น้องดูเลยพี่น้องไอ้ ไอ้ที่ไอ้ ตัดใบข้าววันที่ วันที่ยี่สิบสิงหาน่ะพี่น้อง เออแปลงนี่แหละ ตัดใบข้าววันที่ยี่สิบสิงหา ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า มันสิได้ข้าวหลายปานใด เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอาไปขายสดพี่น้อง ขายสดให้พี่น้องเบิ่งเลยเดี๋ยวผมสิแจ้งให้พี่น้องเบิ่งแบบจ๊ะๆเลย ทั้งค่าปุ๋ย ค่าไถ ค่าเกี่ยวพี่น้อง แล้วก็สิเอาไปขายสด ว่ามันสิได้จังบาท ว่ามันจะ ได้กำไร หรือว่าขาดทุน เออหรือว่าหรือว่ามันจะขาดกำไร ก็เดี๋ยวถาเบิ่งพี่น้อง ก็เดี๋ยวรอดูว่าว่ามันสิเป็นอะไร กับการปลูกข้าวนี่ ปลูกข้าวทำนาปีละครั้งพี่น้องข้าวนาปี ข้าวไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ เออเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออกะ เดี๋ยว มองล่มก็ล่มพี่น้องเอ้ย นี่ กะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง อืมกะเดี๋ยวซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยว ผมสิตัดไปไอ้ ตัดไปในช่วงที่ไอ้ เทข้าวพี่น้องตัดไปในช่วงที่เทข้าว ว่าข้าวไอ้ นาสามไร่ สามไร่สามงานนี่ที่ผมเฮ็ดนี่ ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เอออ่ะ อ่ะเกี่ยวเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังเอามาเทพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าแล้วรอดูว่ามันจะได้เยอะได้มากได้น้อยสักแค่ไหนพี่น้อง ข้าวไอ้นาสามไร่ สามไร่สามงานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาไปขาย เอาไปขายสดๆเลยให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งดูมันสิได้หลายปานใดมันจะได้กำไร หรือว่าจะขาดทุน หรือว่าจะขาดกำไร เออเดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่ง เดี๋ยวรอดู ลงทุนไป เดี๋ยวผมสิไล่ค่าเกี่ยวค่าไถ ค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ให้พี่น้องฟัง ว่าปีนี้เนี่ยนานาสามไร่ นาสามไร่สามงาน ว่าผมลงทุนไปเท่าไหร่ อ่าแล้วจะขายได้เท่าไหร่ อืม อ้าวมาแล้วพี่น้องฮอดหม่องแล้ว ถึงที่แล้วพี่น้อง กำลังตักลงพี่น้องเอ้ย กำลังตักลง เดี๋ยวทารุ่นพี่น้องว่าสิได้จักบาทแต่เขาให้ว่าบอกว่าได้สิบบาทพี่น้องเอ้ย ได้สิบบาทข้าวสด คือราคาเต็มมาได้สิบเอ็ดบาทพี่น้อง ที่ให้สุดเนี่ยเก้าบาทเขาว่าแต่อันนี้ของผมเนี่ยได้ได้สิบบาทพี่น้อง ได้สิบบาท ข้าวสด นะเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึง นะก็พี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องปีนี้ สำหรับนานี้จบไป กะสีมาชี้แจงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่ไปขายเมื่อวานเนี่ยท่าข้าวสตึกหนองเชือกพี่น้องเอ้ย อืมนี่ ได้ ได้สิบบาทพี่น้องได้สิบบาท ได้หนึ่งตัน หนึ่งตันเก้าร้อย ห้ากิโลกรัมพี่น้อง ได้หนึ่งตันห้าร้อยเก้ากิโลกรัมเออห้ากิโลกรัม ได้สิบบาทพี่น้องอืมนี่ได้สิบบาทได้สิบบาท อืม กับบ่รู้เขาหักอะไรหยังนี่ปกติแล้วนี่ถ้าตันเก้านะแม่นบ่ไอ้ตันเก้ามันก็ต้องได้หมื่นเก้านะแม่นบ่แต่อันนี้เขาบอกว่าหักอะไรสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยหักสิ่งเจือปนหักนู่นนี่นั่นบ่รู้มันคือกัน เบ็ดเสร็จแล้วยอดรวมนะพี่น้องยอดรวมนี่ ได้เงินสดนะหมื่นแปดพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้อง อืม ข้าวไอ้ ที่ผมตัดวันที่ยี่สิบสิงหานั่นแหละ อืมก็ได้หลายได้พี่น้อง นาทั้งหมดมันสามไร่สามไร่สามงานอืม ได้เงินที่ไปขายข้าวสดเมื่อวาน หมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทบาทนี้ผมสิมาแจ้งให้พี่น้องฟัง ว่าผมลงทุนไปเท่าไหร่ อืม ค่าไถพี่น้องค่าไถนี่ ค่าไถ เขาคิดไอ้คิดเหมาพี่น้องไร่ละ ไร่ละสองร้อยห้าสิบบาทเขาเหมาทั้งไถทั้งปั่นรวมเป็นห้าร้อย แต่ว่าอันนี้เขาลดให้พี่น้องเขาลดให้คือเขาไม่คิดเขาไม่คิดสามงานนะเขาคิดแค่ สามงานเอ้ยเขาคิดสามไร่ครึ่งอืมเขาไม่ได้คิดสามไร่สามงานอืมเขาคิดแค่สามไร่ครึ่งเพราะว่ามันกระเทือนเขาว่าเขาลดให้ อืมก็ทั้งหมดก็พันเจ็ดพี่น้อง ค่าไถก็พันเจ็ดร้อย อันนี้ค่าปุ๋ยแบบนี้ ค่าปุ๋ยก็ สองกระสอบพี่น้อง เก้าร้อยเก้าร้อยกว่าบาทกับแปดร้อย อืมก็รวมกันก็เป็น พันแปด พันแปดสี่สิบบาทพี่น้อง อืมอันนี้ค่าปุ๋ยเนาะอันนี้ค่าเกี่ยวพี่น้องค่าเกี่ยวนี่ เขาคิดไร่ละหกร้อยพี่น้อง สามไร่อืมสามงานเนี่ยเขาก็คิดแค่ครึ่งนึงเขาบ่เอาสามงานคือเขาตัดงานหนึ่งออกเขาคิดแค่สามไร่ครึ่งพี่น้องก็คือคนหูจักกันก็ขอเขาได้พี่น้อง ค่าเกี่ยวก็เหลือ สองพันหนึ่งร้อย บาทพี่น้อง อืมมานี่ อันนี้ค่าน้ำมันพี่น้อง ค่าน้ำมันค่าไปดูแลนั่นแหละเออค่าตัดหญ้านั่นแหละเออ กับบวกกับไอ้อันนี้อีกห้าร้อยพี่น้องค่าน้ำมันห้าร้อยบวกกับค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำมันเป๊ปซี่สไปซ์โค้กอิหยังพวกนี้สปอนเซอร์อันนี้เออบวกไปอีกห้าร้อยก็รวมเป็นพันหนึ่งพี่น้องอืมแล้วบัดนี้ก็ค่ารถขนพี่น้องเออค่ารถขนนี่ผมปกติแล้วนี่ผมสิขอเขาขนเองพี่น้องแต่อันนี้เขาบอกว่าบอกบ่ได้เขาว่าเขามาทีมงานเขาแล้วอือเขาขอขนให้เขาคิดตันละสี่ร้อยพี่น้องอันนี้มันได้ตันมันเกือบสองตันนะพี่น้องเออเขาก็เลยว่าเขาก็เลยขออีกเออก็แปดร้อยพี่น้องอืมแปดร้อยราค่าใช้จ่ายทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผมเสียไปนะนี่เจ็ดพันพี่น้องเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบบาทอืมมาหักกับค่าที่ข้าวที่ขายได้เมื่อวานหมื่นแปดอืมก็เหลือพี่น้องเหลือกำไรนี่เหลือกำไรอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบเก้าบาทพี่น้องอืมก็ได้กำไรนะพี่น้องได้กำไรนะตกนี่เฉลี่ยนี่ไร่หนึ่งนี่ได้ประมาณห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่พี่น้องเออผมเฮ็ดนะได้ประมาณห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่อืมก็ก็ยังได้กำไรนะพี่น้องเออได้กำไรนะเอออันนี้อันนี้นี่คือไม่ได้หักค่าแรงเลยพี่น้องไม่ได้หักค่าแรงไอ้ที่เราไปเที่ยวไปดูนะไม่ได้หักค่าแรงหนึ่งอันนี้คือเราหักแต่ค่าน้ำมันอืมค่าแรงเราไม่ได้คิดอืมก็คือว่าแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดนาเนาะไปตัดหญ้านู่นนี่นั่นอืมก็เที่ยวไปเบิ่งพี่น้องอืมก็สรุปก็คือปีนี้นี่ก็คือทำนาไอ้สามไร่สามงานเนี่ยพี่น้องได้กำไรพี่น้องอืมได้กำไรก็เหมือนที่ผมแจ้งให้ฟังเลยปุ๋ยปุ๋ยผมใส่แค่สองกระสอบพี่น้องอืมสามไร่สามงานปุ๋ยใส่แค่สองกระสอบอืมค่ารถเกี่ยวค่านี้ก็โอเคพี่น้องก็ยังดีอืมแต่ก็คือว่ามันอันนี้ค่าไอ้ข้าวสดมันได้แค่สิบบาทเองพี่น้องได้สิบบาทเออถ้าข้าวงามๆก็ได้สิบเอ็ดบาทเอออันนี้มันหักข้าวปนก็โอเคบ่ว่ากันพี่น้องอืมก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังมาสรุปไอ้ค่าใช้จ่ายให้พี่น้องได้ดูกันว่าที่ผมทำนาปีนี้เนี่ยมันได้กำไรไหมหรือว่าขาดทุนก็ก็ได้กำไรพี่น้องอืมก็โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับผม